ผ้าไทยลายดอกแก้วค่ะ ผ้าไทยลายดอกแก้วค่ะ สีโอรสค่ะ สีฟ้าสว่างหรือว่าสีฟ้าราชินีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้ EP นี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณจิรัชยานะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ บอกว่าสั่งซื้อหน่อยผ้านะคะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงนะคะนำไปตัดกางเกง หรือว่านำไปตัดเสื้อได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะ แต่ที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นลายขอ จะเป็นลายขอนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สั่งซื้อผ้านะคะ ไปตัดเองได้เลยนะคะ ราคาสุดพิเศษเพียงค่าผ้าเนาะค่าผ้านะคะ ราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาทนะคะ2ผืนจัดโปรโมชั่นพิเศษ 1,350 บาท 1,350 บาทนะที่สำคัญเนาะมีของขวัญของฝากนะคะ เป็นตะกร้าสุดชิคมูลค่า 150 บาทแถมให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ 3 วันสุดท้ายจัดโปร3 วันสุดท้าย 29 30 แล้วก็ 1 นะคะ ที่มีจะแถมให้นะ ให้ที่แถมตะกร้าให้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ สินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยอดสั่งซื้อนะคะ 990 บาทขึ้นไปแถมให้ฟรี1ใบเลยจ้ะมูลค่า 150 บาทแถมให้ฟรีเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ไปที่จังหวัดลำปางค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ คุณน้องบอกว่าเดี๋ยว สั่งซื้อให้คุณย่านะคะ ติดต่อสั่งซื้อให้คุณย่าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชื่นชอบเนาะชื่นชอบนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอกับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ผ้ารุ่นนี้คือดีนุ่มเด้งผ้าคือนุ่มนี้คือแบบถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อผ้าที่แบบว่าเป็นบางเบาใส่สบาย เป็นแบบบางเบาใส่สบายอบนิ่มเรียบร้อยอบนิ่มเรียบร้อยพร้อมใส่นะคุณลูกค้าค่ะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยเลยคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่เป็นผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลย ด้านในเป็นแบบนี้ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เหมือนแบบที่คุณลูกค้าชอบถามเนาะถ้าผ้าพิมพ์ลายนะคะ สังเกตง่ายๆ หน้านะคะหน้าผ้าด้านนอกจะมีลาย ด้านในจะเป็นสีพื้นเลย จะเป็นสีพื้นไม่มีลายอะไรเลยนะคะ อันนั้นเขาจะเรียกว่าผ้าพิมพ์ลายนะคะ แล้วก็มีความแข็งกว่าผ้ารุ่นนี้ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าพิมพ์ลายต้องใช้ผ้าฝ้ายที่มีความแข็งนะคะ ที่มีความแข็งถึงจะพิมพ์ลายเข้าไปในเนื้อผ้าได้นะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้านะคะเป็นผ้านุ่มๆผิวๆแบบเนี้ย เป็นผ้านุ่มๆผิวๆอย่างเงี้ย เป็นผ้าทอ เป็นผ้าทอแต่เป็นผ้าทอเครื่องนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ผ้าไทยผ้าทอ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นทอมือแท้ 100%หรืออะไรนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยคือดีมากๆ คือดีมากๆ ขายดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขายดีมาตั้งแต่นุ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆเลยนะคะ ขายดีมาเริ่มต้นเลยนะคะ มาด้วยกันกับผ้ารุ่นนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ ผ้าไทยลายขอ ผ้าไทยลายขอที่นุ่มสวมใส่อยู่แบบนี้เห็นนะคะ ขายดีมากๆเลยนะนี่เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สุดฮิตเลยตอนนี้ลายดอกแก้วลายดอกแก้วสวยๆจ้ะพี่จ๋าค่ะ สามารถนำไปออกแบบตัดเย็บได้เลยนะคะ ทรง ไหนก็ใส่สวยทรงไหนก็ตัดสวยค่ะอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอหรือว่านะคะคุณลูกค้าบอกว่าชอบใส่แบบว่าใส่สบายๆไม่ต้องอัดได้ไหมมีผ้ารุ่นนี้แหละที่แนะนำที่นุ่มกล้าแนะนำเลยว่าอัดเอาไปตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวนะคุณลูกค้าคะนำไปตัดได้เลยนำไปส่งตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวเลยนะคะเป็นผ้ารุ่นนี้รุ่นเดียวเลยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะที่แนะนำนำเสนอให้เลยคุณลูกค้าค่ะส่งตัดได้เลยไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้เพราะว่าผ้ามันนิ่มมากผ้านิ่มใส่สบายมากๆขนาดหน้ากว้าง100ยาว180เซนติเมตรเป็นความยาวมาตรฐานเป็นสเปคผ้าทอเครื่องทั่วไปนะคะเป็นสเปคผ้าทอเครื่องมาตรฐานเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นสากลเลยนะบอกอย่างนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าผ้าทอเครื่องนะก็จะขนาดสเปคประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ100คูณ180เซนติเมตร100คูณ180เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา2ชิ้น คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา2ชิ้นนะคะคุณลูกค้าชอบสีไหนสีฟ้าไหมสีฟ้าราชินีสีฟ้าสว่างหรือว่าจะรับสีโอรสดีคะ คุณลูกค้าชอบผืนไหนคะ คุณลูกค้าชอบผืนไหนแจ้งได้นะโทรเข้ามาได้นะคะคุณลูกค้านะ089 041 6008อีกหนึ่งรอบจ้า089 041 6008ค่ะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญถ้าคุณลูกค้ามีช่องทางไลน์คุณลูกค้านะคะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้เดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสินค้าดีมีคุณภาพและที่สำคัญทางร้านเรามีหน้าร้านนะคะมีหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด2สาขานะคะแวะมาเที่ยวแวะมาเที่ยวแวะมาช็อปได้นะคะคุณลูกค้าค่ะหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทนะคะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอส.อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจอยากสั่งซื้อสินค้านะคะง่ายๆเลยคุณลูกค้าโทรเข้ามาค่ะ0890416008แล้วช่วงนี้โปรโมชั่นคือดีมากๆโปรโมชั่นดีมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะแถมให้ฟรีทันทีแถมให้ฟรีทันทีนะคะสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่990บาทขึ้นไปนะคะ3วันสุดท้าย3วันสุดท้ายนะตอนแรกว่าจะจัดแค่29 30ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจัดวันที่1ให้ด้วยแล้วกันค่ะแถมเพิ่มเติมไปเป็น3วันเลย <laughs> โอเคนะคะคุณลูกค้าคะนี่เลยค่ะรับสีโอรสรับสีโอรสคุณลูกค้าขาสวยมากๆ smooth สุดๆนะคะคุณลูกค้าขาสีโอรสจ้า ตัดไว้ใส่ได้เลยตัดไว้ใส่ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์มีสีมากกว่า4เฉดสีมีสีมากกว่า4เฉดสีสามารถนะคะนำไปสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆเลยคุณลูกค้าคะสีขาวสุดคลาสสิกสีขาวสุดคลาสสิกเสื้อขาวสุดคลาสสิกใส่กับผ้าถุงได้ทุกผืนจริงๆคุณลูกค้าคะอันนี้นุ่มเลือกใช้เป็นสีขาวงาช้างนะเสื้อนะคะที่นุ่มใส่อยู่นะคะนุ่มเลือกใช้ผ้าสีขาวงาช้างนะคะเสื้อผ้าไหมผสมฝ้ายของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเองคุณลูกค้าค่ะราคาชิ้นละ490บาท2ชิ้นจัดโปรโมชั่น950 3ผืน 1,400 บาทค่ะซื้อได้เลยซื้อไปตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าชอบทรงไหนอะไรยังไงก็ตัดได้เลยนะคะหรือว่านะคะชอบทรงเสื้อ หรือว่าชอบทรงเสื้อที่นุ่มสวมใส่แต่นุ่มจะใส่เป็นทรงครอปความยาวอยู่ที่18นิ้วจะโชว์บริเวณหัวซิ่นแบบนี้นะคะโชว์หัวซิ่นโชว์หัวเข็มขัดนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสั่งตัดได้ราคาสุดพิเศษเพียง 1,390 บาท 1,390 บาทมีหลายทรงนะคะเป็นทรงคอนะคะเป็นทรงคอกลมเป็นทรงไทยเรือนต้นหรือว่าจะเป็นทรงไทยจิตรลดาแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวจะเป็นคอปาดก็สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถสั่งตัดได้เลยนะ 1,390 บาทต้องโอนมาจำ500 บาทนะถึงจะได้ตัดให้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะแจ้งรายละเอียดมาด้วยไม่ว่าจะเป็นรอบอกเอวสะโพกนะคะคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านดูให้ถ้าเป็นนะคะแขนสั้นก็ความยาวอยู่ที่ 8.5 ถ้าเป็นแขน3ส่วนจะยาวความยาวแขนอยู่ที่17 นิ้วจ้าคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เนาะหรือว่าจะสั่งตัดกระโปรง เป็นกระโปรงจีบทวิสแบบนี้นะคะเพียงแค่แจ้งรอบเอวเข้ามาเพียงแค่แจ้งรอบเอวแล้วก็ความยาวที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้นะคะเป็นเอว30เอวนุ่มอีกเอว30นะคะความยาวอยู่ที่35นิ้วนะคะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้นะคะเป็นจีบ twist รอบตัวเป็นจีบ twist รอบตัวคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายใส่ออกงานนะคะหรือว่าจะใส่ไปเข้าวัดทำบุญได้เลยค่ะเลือกผ้าได้เลยนะเลือกผ้านะคะใช้ผ้ารุ่นนี้ตัดก็ได้รุ่นนี้ก็สวยเห็นไหม 1,290 บาทราคาสุดพิเศษเพียง 1,290 บาทถ้าสั่งซื้อผ้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแล้วสั่งตัดด้วยจะราคาสุดพิเศษเลยนะเพราะว่าปกติถ้ารับตัดจะเป็นตัวละ800ถ้าคุณลูกค้าส่งผ้ามานะคะเฉพาะค่าตัด800บาทเฉพาะค่าตัด800บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงนะเป็นกระโปรงหางปลาเป็นกระโปรงจีบทวิสแบบนี้นะคะก็800บาทจากคุณลูกค้าค่ะถ้าสั่งซื้อผ้านะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่าด้วยค่าตัดด้วย 1,290 ค่ะคุ้มค่าสุดๆเลยคุ้มค่าสุดๆเลยสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยรับผืนนี้นะบอกนุ่มเลยบอกว่ารับสีโอรส สวย smooth มากๆรับสีโอรสส่งให้พี่หน่อย690บาทได้เลยจ้าพี่690บาทสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะพี่นะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าค่ะราคาสุดพิเศษเพียง690บาท2ผืนจัดโปรโมชั่นพิเศษ 1,350 บาทจ้ะพี่จ๊ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษด้วยและที่สำคัญมีของขวัญของฝากให้ด้วยคุณพี่บอกว่า แถมขอเป็นสีฟ้าได้เลยจ้ะให้คุณย่าเนาะให้คุณย่านะคะได้ใช้ไปวัดนะคะคุณลูกค้าค่ะคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะใส่กระเป๋า ใส่โทรศัพท์นะคะคุณลูกค้าค่ะเวลาเราไปทำบุญเราไปตลาดเนาะคุณลูกค้าค่ะไม่อยากถืออะไรที่มันเยอะแยะมากมายและที่สำคัญใส่คล้องแขนแบบนี้ก็สวยไฮโซไปอีกหนึ่งแบบนะคะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้ใส่สวยใส่ได้ใส่สวยนะคะขายจริงส่งจริง แถมจริงคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญทางร้านเรามีหน้าร้านจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็ที่บนหอโหวต101ชั้น3นะตอนนี้ก็จัดเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวนะคะต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวนะคะในช่วงวันที่8ถึงวันที่12พฤศจิกายนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะมาร่วมเป็นเจ้าภาพมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะวอลเลย์บอลชายหาดวอลเลย์บอลชายหาดระดับโลกนะคะจัดอยู่ที่101นะคะและที่สำคัญจัดอยู่ หน้าบริเวณหอโหวตเลยคุณลูกค้าขาถ่ายขึ้นมาก็คือแบบว่าสนามใช่ไหมสนามแข่งขันใช่ไหมคะแล้วก็เห็นหอโหวตเป็น background ด้านหลังคือสวยพรีเมียมมากๆคือดังไกลไปทั่วโลกเลยคุณลูกค้าขาหน้าร้านของเราอยู่ชั้น3หน้าร้านของเราอยู่บนชั้น3ของหอโหวตนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถไปชมไปช็อปนะคะมีของฝากร้อยเอ็ดมีร้านผ้าไทยสวยๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แบบว่าได้มีร้านผ้าไทยนะคะอยู่บนหอโหวตร้อยเอ็ดชั้น3คุณลูกค้าค่ะเป็นแบบว่าสถานที่นะคะที่จะได้ออกแบบว่าออกโทรทัศน์ไปชื่อเสียงดังไกลระดับโลกเลยคุณลูกค้าค่ะมาแวะดูแวะชมนะมาแวะดูแวะชมได้นะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะคะคุณลูกค้าค่ะต้อนรับเนาะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยคุณลูกค้าค่ะหลายประเทศมากๆเนาะหลายประเทศมากๆเลยนะคะชิงแชมป์อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเลยค่ะยินดีนะพี่จ๋ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะคลิปนี้ EP นี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณจิรัชยานะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคลิปต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวดูให้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้จัดทำรีวิวก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำนิ้วอย่างนี้ให้เลยรอแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้รีวิวสินค้าเยอะมากๆเลยนะคะที่คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเข้ามาเนาะไงก็ฝากด้วยแล้วกันคุณลูกค้าท่านยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ